ยูเครน ปิดท่อ LNG รัสเซีย ช่วยสหรัฐขายก๊าซกำไรเพิ่ม 40% วันที่ 31 ธันวาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ก่อนวันปีใหม่ พรุ่งนี้ก็วันปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2024 หรือ 2567 ยูเครนเปิดเกมข่มขู่ยุโรปนะคะ ไม่เซ็นสัญญาต่อสัญญาส่งก๊าซให้ อันนี้เป็นก๊าซของรัสเซียแต่ผ่านท่อของยูเครนนะคะ สิ้นสุดวันนี้แหละ เท่ากับพรุ่งนี้วันที่ 1 มกราคม 2025 หรือ 2568 ไม่มีก๊าซรัสเซียส่งไปถึงยุโรปแล้ว มันดูแรกๆเหมือนกับว่ายูเครนใช้ก๊าซเป็นอาวุธบีบบังคับให้ยุโรปสนับสนุนยูเครนต่อ เพราะว่าประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนั้นเป็นกลุ่มที่คัดค้านการสนับสนุนเงินและอาวุธของยูเครน แต่เมื่อสัญญาการขนส่งก๊าซระหว่างยูเครนกับรัสเซียสิ้นสุดลง วันนี้ละค่ะวันสุดท้าย บริษัทพลังงานเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนคือ DTEK นะคะ ได้รับการส่งมอบก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG จากสหรัฐเป็นครั้งแรกทันทีเลยเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เลยถึงบางอ้อนะคะว่าที่แท้ปิดก๊าซรัสเซียเนี่ยใครได้ประโยชน์ ใครได้ประโยชน์เนื้อ งานนี้ไม่ใช่ยูเครนค่ะ มาดูกัน ใครกันเป็นผู้แพ้กันแน่ในเกมนี้ เกมขู่ยุโรป ยูเครน ทุ่มหินใส่เท้าตัวเองชัดๆ เพื่อประโยชน์ของสหรัฐ ยูเครนจะสูญเสียรายได้กว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี จากค่าธรรมเนียมการขนส่งก๊าซของรัสเซีย และมีแนวโน้มจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นสำหรับก๊าซ LNG ของสหรัฐที่จะต้องส่งผ่านสถานีขนส่ง LNG ริวิทอสซา มากกว่าก๊าซที่ส่งจากท่อส่งของรัสเซีย ที่สำคัญตอนนี้โดนสโลวาเกียตอบโต้ด้วยนะคะ ขู่เขาไม่ส่งก๊าซให้เขากะว่าให้เขาลำบาก เขาก็ตอบโต้กลับ ไม่ส่งไฟฟ้าให้เสร็จเลย คนยูเครนก็สสในสภาเชงเซเลนสกี้ยับเลย นอกจากจะเสียรายได้แล้ว ยังจะต้องซื้อก๊าซของสหรัฐแพงกว่าเดิม คนที่แบกภาระก็คือคนยูเครนนะคะ แบบนี้ไม่เรียกว่าทุ่มหินใส่เท้าตัวเอง แล้วจะเรียกว่าอะไร ไอ้ที่แย่หน่อยคือฮังการีออสเตรียและสโลวาเกียเพราะเป็นปลายทางที่รับก๊าซรัสเซียผ่านท่อของยูเครน สื่อรอยเตอร์ของสหรัฐนะคะเปิดเผยว่า 3 ประเทศพึ่งพาการส่งก๊าซของรัสเซียผ่านท่อยูเครนมานานแล้ว เผชิญกับความท้าทายครั้งนี้ เพราะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะคะ การจะมี ก๊าซ LNG โดยไปรับที่ท่าเรือแล้วก็ส่งไปตามบ้านนี่มันมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะแล้วก็ยากลำบากด้วยสัญญาระยะยาวกับก๊าซปรอมของรัสเซียทำให้ทั้ง3ประเทศนี้สามารถซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียได้ในราคาถูกตอนเกิดศึกครั้งแรกนาโต้สหรัฐยอมเพราะว่าก็ไม่อยากเสียเพื่อนว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ยูเครนเล่นก่อนเลยเล่นแรงเลยกะให้เขาลำบากแล้วก็ถูกประชาชนในประเทศต่อต้านออสเตรียได้รับก๊าซจากรัสเซียในราคาที่ถูกกว่าก๊าซในสหภาพยุโรปเกือบ3เท่าตั้งแต่ปี 2022 นะคะจนกระทั่งล่าสุดนี้ถูกปิดจะทำอย่างไรสหภาพยุโรปก็เป็นอีกรายหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโรเบิร์ตฟิโกนายกรัฐมนตรีสโลวักนะคะกล่าวว่าหลังจากราคาก๊าซร่วงลงมาที่ 11.79 เหรียญสหรัฐต่อล้าน BTU ในเดือนตุลาคมราคาก๊าซในยุโรปตอนนี้พุ่งขึ้นเกือบ 15 เหรียญสหรัฐต่อล้าน BTU ในวันที่ 22 พฤศจิกายน วันที่ 27 ธันวาคมสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอ้างอิงพุ่งขึ้นอีก 5% เมื่อมีข่าวว่ายูเครนปิดท่อก๊าซรัสเซียจะทำให้ยุโรปสูญเสียรายได้รวมประมาณ 125,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปีหน้าและปีต่อไปเพราะอะไรคือเวลาท่อเนี่ยรับก๊าซมาก๊าซของรัสเซียผ่านท่อใครก็ต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาท่อก๊าซของยุโรปก็จะได้ค่าเช่าค่าส่วนต่างหรือค่าบริการในการที่ก๊าซรัสเซียผ่านพอปิดแล้วเสร็จเลยก็อดได้ 125,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะปี 2025 ปี 2026 คืออดได้แต่ต้องมาซื้อก๊าซราคาแพงของสหรัฐฟิโกนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียนะคะชาวสโลวักไปพบปูตินด่วนก่อนวัน deadline วันนี้แหละทำให้สหภาพยุโรปและยูเครนหัวร้อนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟิโกอย่างหนักเลยแล้วจะขู่ลงโทษจะปลดออกหรือจะขับออกหรือจะอะไรนี่แหละฐานไปพบปูตินโดยไม่แจ้งล่วงหน้ากับ EU แล้วก็ยูเครนก็บอกฝักใฝ่รัสเซียอะไรประมาณนี้รับงานรัสเซียมาป่วน EU ปรากฏว่าที่ฟิโก้ไปเจอปูตินผู้นำรัสเซียรับปากจะช่วยนะคะแต่ไม่มีการบอกว่าจะช่วยอย่างไรบอกก็เสร็จสิคะโดนขัดขวางแน่แต่แน่นอน3ประเทศนี้จะไม่ลำบากแล้วรัสเซียล่ะได้หรือเสียมากมายอย่างไรตามการวิเคราะห์ของข้อมูลบริษัทวิเคราะห์บรูเกลรัสเซียเพิ่มปริมาณส่งก๊าซให้กับสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้น1 ใน 4 เมื่อเทียบกับรายปีนะคะในปีนี้ 49,600 ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกายน 2024 อะไรกันนี่ ไหนบอกว่าคว่ำบาตรไง สหรัฐน่ะคว่ำบาตรรัสเซีย แต่ไปแอบซื้อน้ำมันรัสเซียก๊าซรัสเซีย เอามาขายต่อนะคะ แล้วยุโรปรู้แก้วก็ไปซื้อจากกลุ่มอื่นที่ราคาโอเครับได้ แต่ก็รู้ว่าเอาน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียนั่นเอง แต่แน่นอน เวลารายงานกลับมาสำหรับโนมินีผู้ขาย มันก็เห็นรายได้ แม้ว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่เขาเรียกว่ากินแบ่งค่ะ ใครๆก็ชอบ เราได้เห็นข่าวจากเซอร์เบียว่าสหรัฐอาจมาเทคโอเวอร์ท่อนอร์ดสตรีม ช่างไม่เขินเลยนะคะ ใครไม่รู้ระเบิดท่อนอร์ดสตรีมเพื่อจะกีดกันรัสเซียในตลาดยุโรป วันนี้ซอแววแย้มว่าจะมาเทคโอเวอร์เฉยเลย ก็คงต้องเจรจาจ่ายค่าเสียหายหรือค่าอะไรต่างๆ ในการผลิตท่อนอร์ดสตรีม เพราะรัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนเป็นเจ้าของในนอร์ดสตรีมด้วย แน่นอนเหตุการณ์นี้การขับไล่รัสเซียออกจากตลาดยุโรป มันทำให้รัสเซียเสียลูกค้ายุโรปนะคะ โดยนิตินัย แต่พฤตินัยก็อย่างที่เห็นปีนี้ก็1 ใน 4 นะคะ เพิ่มในยุโรป ไม่ต้องพูดถึงในเอเชีย เมื่อรัสเซียรู้ว่าถูกกีดกัน แล้วก็ถูกทำลายท่อขนาดนี้น่ะ ต่อให้ไม่เจอมือมืดที่เป็นคนทำ ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตาม แต่ใครได้ประโยชน์สูงสุดคนนั้นแหละทำ ก็รู้กันทั้งโลก แต่ไม่มีอำนาจใดแตะต้องได้ ก็เลยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้ารายงานผลการพิสูจน์ว่าใครลงมือก่อวินาศกรรม Nord Stream สุดท้ายจะมีคนมาเทคโอเวอร์อีกในเซอร์เบียนั่นแหละเป็นคนปล่อยข่าวนะคะ ซึ่งก็บอกว่าทางฝั่งสหรัฐชี้แจง แต่รัสเซียหันมาฝั่งเอเชียแล้วลูกค้ารายใหญ่ก็คืออินเดียกับจีน แม้จีนจะลดลงนะคะ แต่อินเดียไม่ยอมลด สหรัฐกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง เซเลนสกี้ปิดท่อก๊าซรัสเซีย ผู้ชนะกลับกลายเป็นบริษัทผู้ผลิต LNG ของสหรัฐอเมริกา เห็นไหมคะ ใครแพ้ใครชนะ คนปิดนั่นแหละแพ้ คนชนะเป็นผู้สนับสนุนหลักในการทำสงครามรัสเซีย ยูเครน การหยุดส่งก๊าซของรัสเซียผ่านยูเครน จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดให้กับสหรัฐในยุโรป ลดการแข่งขัน ที่จริงไม่ใช่ลดหรอก ในทางนิตินัยคือกีดกันรัสเซียออกจากตลาดยุโรปเลย แต่ในทางพฤตินัยก็กลมๆค่ะ ใครไม่อยากได้ก๊าซราคาถูก ต่อให้มาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ ปรับรูปแบบใหม่ ก็ยังซื้อ การส่งมอบ LNG ล่าสุดของสหรัฐมีจำนวนถึง 100 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ สั่งซื้อโดยใคร ซื้อโดย D Trading เป็นบริษัทในเครือการค้าของ D-Tech ในยุโรป D-Tech ก็เป็นบริษัทยูเครนนะคะในยุโรป การขนส่งดังกล่าว การขนส่ง ก๊าซเนี่ยจะมาถึงสถานี LNG ของกรีก รีวีทอสซาจะมีการเปลี่ยนก๊าซ LNG ที่รับมาเนี่ยให้เป็นก๊าซใหม่ และก็จัดส่งผ่านเครือข่ายก๊าซของสหภาพยุโรปและยูเครนอีกทีหนึ่ง ตามข้อมูลของ DTEK เครือข่ายของ Vertical Corridor จะส่งมอบ LNG ของสหรัฐในระหว่างประเทศกรีก บัลแกเรีย โรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกีย มอลโดวา และยูเครน นั่นก็คือถ้าประเทศเหล่านี้ซื้อก็ต้องซื้อในราคาเพิ่มขึ้น เดิมนั้นซื้อตรงถูกกว่าขนาดไหน ตอนนี้ต้องบวกเพราะมันอ้อมกว่าจะมาถึง LNG จากสหรัฐไปยุโรปมีราคาแพงกว่าก๊าซทางท่อจากรัสเซียอย่างน้อย 30-40% พุงกางสิคะ เพราะหลายประเทศในยุโรปถูกบีบให้ต้องเลือกซื้อของแพง ในเดือนธันวาคม 2565 มีรายงานนะคะ ว่าสหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้ส่งออก LNG รายใหญ่ที่สุดของโลก ท่ามกลางวิกฤตพลังงานยุโรป และการโจมตีท่อส่งน้ำมัน Nord Stream ของรัสเซีย นี่ ทุบรัสเซียได้ รวยสิคะ มันก็น่าสงสัยไหม ว่าใครเป็นต้นเรื่องที่โจมตี Nord Stream ของรัสเซีย วันนี้ชัดเจนเลย ใครได้ประโยชน์สูงสุดคนนั้นแหละทำเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจขั้วเดียวที่นำโดยสหรัฐประกาศจะต้องทำลายรัสเซียอย่างถึงที่สุดนั้น มันมีแรงจูงใจจากอุตสาหกรรมพลังงาน ทั้งน้ำมันและก๊าซด้วย หลังจากที่หลายปีรัสเซียสามารถเปิดตลาดพลังงานในยุโรปได้ประสบความสำเร็จด้วย สื่อรัสเซียบอกว่ากว่าจะเข้าตลาดยุโรปได้ต้องพยายามถึง 50 ปี แต่เข้าได้ปุ๊บมีคนอิจฉานะคะ ทั้งที่รัสเซียขายราคาสมเหตุสมผล ถูกกว่าสหรัฐก็หาว่ามาตัดราคา แต่ลูกค้าเต็มใจเพราะราคาถูกกว่าเยอะ มันก็มีผลต่อปัจจัยการผลิตและค่าครองชีพนะคะ วันที่ท่อนอร์ดสตรีมถูกก่อวินาศกรรม ก็คือการทำลายสายใยทางการตลาดระหว่างรัสเซียกับยุโรปอย่างสิ้นเชิง ยังเหลืออยู่ก็ตรงยูเครนเนี่ยค่ะ วันที่ประกาศปิดท่อก๊าซรัสเซียในยูเครน ก็คือการตัดเส้นทางการตลาดของรัสเซียสู่ยุโรปแบบเบ็ดเสร็จเลย เตะรัสเซียออกจากตลาดยุโรปอย่างสมบูรณ์ และยุโรปก็ต้องถูกบีบบังคับให้ซื้อก๊าซและน้ำมันในราคาที่สูงขึ้น ซื้อใคร ซื้อสหรัฐนั่นเอง ยูเครนวันนี้ได้ทำให้วอชิงตันทั้งที่ประเทศไม่ได้อะไรเลย แต่กลับต้องแบกภาระแบกผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมา นอกจากสูญเสียรายได้นับพันล้านแล้ว บางส่วนหรือในประเทศไม่มีไฟฟ้าใช้ ขณะที่รัสเซียเน้นทำลายโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของยูเครน เพื่อกีดกันขัดขวางไม่ให้เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมทางทหาร ไม่ให้ไปผลิตกระสุน ไม่ให้ผลิตอุปกรณ์หรือขีปนาวุธ หรือโดรนที่จะมาใช้โจมตีรัสเซีย พูดง่ายๆทุบต้นทางก่อน มันก็มีผลต่อประชาชนในประเทศยูเครน ขาดแคลนพลังงานนะคะ บางแห่งก็มืดไฟดับ แล้วยิ่งโดนเอาคืนจากสโลวักซึ่งปกติก็จะส่งไฟฟ้าให้ยูเครน ก็ปิดค่ะ คุณปิดมาฉันปิดไปเสมอกัน นั่นหมายความว่าผู้นำยูเครนทำอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่บนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนยูเครนใช่หรือไม่ เขาทำทุกอย่างเอื้อผลประโยชน์ของสหรัฐผู้สนับสนุนหลักในการทำสงครามตัวแทนกับรัสเซีย